สวัสดี พวกเราชาวมัธยมศึกษาปีที่ 65 วันนี้พวกเราจะมาแสดงละครเกี่ยวกับยาเสพติดอ่ะ ทุกคนพร้อมหรือยัง ตอนนี้ฉันตื่นเต้นจังเลยอ่ะฉันทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนเนี้ยโอ๊ยฉันปวดหัวจริงๆเลย พวกเธอพร้อมกันหรือยังที่จะมาเรียกร้องฉันสิเฮ้ยเสียเวลาฉันพูดอะไรของฉันเนี่ย งงอ่ะเอาละไปกันเลยดีกว่าเฮ้ยเบื่อจริง
วันนี้ร้อนจังเลยอ่ะ เมื่อไหร่พวกพี่โจกับพี่เคนจะมาสักทีนะ
ฉันมารอนานแล้วนะ
นั่นไงพี่โจมาแล้ว พี่โจหล่อเท่โห
เบิ่งหน้าให้หยังเบิ่งหน้าให้หยัง โอ้ แนมหน้าอยู่หรือปัดเอา ไอ้แว่นเร็วๆเฝ้ามาทางนี้ทางนี้ เร็ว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 เฝ้าเฝ้าแน่คนอื่นเขารออยู่
แต่ฉันชอบแว่นนะ เก่ง น่ารัก แม่เป็นนักการเมือง อ้าย อ้ายนั่นพี่เอิญนี่ น่ารัก แอ๊บแบ๊วไอดอลฉันเลย
น้องเอิญเองค่ะ สวยใสไร้สมอง แอ๊บแบ๊วน่ารักอะ เดี๋ยวก่อนนะ สวัสดีชาวโซเชียลแคมค่ะ ตอนนี้น้องเอิญมาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเรียนแล้วค่ะ ไงก็ bye bye จุ๊บจุ๊บมั่ว
นี่พอได้ละ เมื่อไหร่ไอ้เคนจะมาสักทีเนี่ย ส่วนไอ้พี่แจ๊คฉันไม่ค่อยชอบหล่อนนะ หล่อนอยู่หมู่บ้านเดียวกับฉัน แถวบ้านฉันเรียกหล่อนว่าลี
ดีแรงจริงๆนะ
อ้ายนั่นพี่เคนนี่
หยุดเดี๋ยวพูดเอง สวัสดีครับ ผมชื่อเคน หน้าตาดี มีรถขับ โทรศัพท์ไม่มีตังค์ บ้านรวยครับ ใช้ iPhone 6 แต่ยังไม่มา งั้นใช้ไอ้นี่ไปก่อนครับ วันนี้ผมมีอะไรจะให้ทุกคนด้วยนะครับ นี่ครับหัวใจของผม ผมให้ทุกคนนะครับ ผมรักทุกคนครับ นี่แจน เรียกผู้ชายมาที่นี่ทำไมอ่ะทำไมไม่นัดเจอกันที่อื่นวะ
ถ้าไม่นัดเจอที่ห้องน้ำพวกแกจะไปที่ไหนวะ
เออว่ะ แอบหนีเรียนหลบเรียน สูบบุหรี่ลังเทียกะตีกันวิ่ บอกแล้วมัน
แป้งแต่งหน้าทาปากแต่งขนตาแล้วก็
ขี้ด้วย
หรือว่าจะเซ็กกันดีล่ะ
นี่หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้ละ ฉันไม่มีเวลาที่จะมานั่งฟังพวกแกนะ ไหนจะต้องไป cast งาน cast ละคร ถ่ายแบบ เรียนร้องเต้น เล่นละครเวทีอีก เยอะแยะมากมายเลยอ่ะ
หุบปากไปเลยบักเคน
เอาล่ะเอาล่ะ ฉันมีอะไรจะให้พวกแกดู รับรองว่าพวกแกจะต้องสนแน่
ฮะ เฮ้ย มีคนมา เฮ้ย เร็ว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 เข้าน้ำเข้าน้ำตู้
อีสานมาทำงานในเมืองหลวง ยังไม่มีแฟนที่ไม่มีเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีใครมาจีบนะ ที่ไม่มีเพราะว่าเลือก คุณพ่อคุณแม่บอกว่า ถ้าไม่รวยก็อย่าเอา ก็เลยเลือก มาทำงานตั้งแต่ปี 50น่ะจน54ตอนนั้นเงินเดือน700 4 ปีแล้ว4 ปีแล้วที่ทำงานก็700
นี่คุณแจนเอาจริงเหรอครับ และเราจะไม่เป็นอะไรกันเหรอครับ
ก็จริงสิแว่น ฉันเคยลองใช้มันด้วยล่ะ พวกแกเห็นฉันไหม ยังมาเรียนได้ตามปกติเลย ฉันว่ามันกลับทำให้ฉันมีความสุขมากขึ้นด้วยซ้ำ ถ้าพวกแกได้ลองนะ พวกแกจะลืมเรื่องที่มันรกสมอง พวกแกจะต้องติดใจแน่ๆ
มาตอนนี้เลยดีบ่
แกบ้าไปแล้วเหรอแจน ใครๆก็รู้ว่าไอ้ยาเนี่ยมันไม่ดี ฉันไม่เล่นด้วยหรอกนะ เฮ้ยเสียเวลาจริงๆเลย
ชิ ลองแค่ครั้งเดียวจะเป็นอะไรไปวะคุณเคน หรือว่ามึงกลัว กลับไปดูดนมแม่ไป
นี่มันจะมากไปแล้วนะแจน
แล้วไง แกก็กลัวไม่กล้าลองอยู่ดีว่ะ
เฮ้ยบักเคนมึงย่านบ่
ที่ฉันไม่อยากลองอ่ะไม่ใช่ว่าฉันกลัวหรอกนะฉันก็แค่ไม่อยากมานั่งเสียเวลาทำเรื่องไร้สาระน่ะ แต่ฉันไม่ยอมนะที่พวกแกมาว่าฉันน่ะ คนอย่างเคนไม่เคยกลัวอะไรหรอกเอามานี่ ก็แค่ยาเม็ดเล็กๆจะทำอะไรคนอย่างเคนได้
นี่ทุกคนเอาจริงเหรอไม่นะเขากลัวอะบองตรง
ไอ้แว่น ยามไหนดีตอนไหนตอนนี้เลยดีบ่
วันนี้หลังเลิกเรียนที่บ้านร้างหลังโรงเรียน ฉันหวังว่าทุกคนจะต้องมานะ
แต่เขาไม่อยา
ทุกคนจะต้องมาพร้อมหน้ากัน
ก
ถ้าขาดหายใครไปอ่ะฉันจะถือว่าไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไป
แต่ถ้าใครคัดคืนนะ เจอของดีจากตู้แท้ๆแหละ บอกให้ ไอ้แว่นฟ้าวๆเดินแน่ ซ่าอะไรเร็วๆ
กลัวจังเลยอ่ะ ไอ้ สงสัยคิมทักเฟซมาแน่เลย ตอนนี้ฉันกำลัง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ตอนนี้ห้ามใครติดต่อกับคนนอกเด็ดขาด ขืนมีคนรู้เรื่องของเราเข้า มีหวังตายหายกันหมดแน่
อย่าพูดเรื่องตายสิครับ
เฮ้ยฮอดแล้ว
ทุกคนมานี่เร็ว เนี่ยเขาเรียกว่ายาไอซ์ คืนนี้มันจะทำให้เรามีความสุข พวกแกจะรู้สึกตัวเบา มันจะทำให้พวกแกลืมเรื่องที่แย่ในชีวิต
แล้วเฮาสิรออีหยังกันอีก
ยาเสพติด มี 4 ประเภท 1. ประเภทกระตุ้นประสาท ได้แก่ ยาบ้า อาการของผู้เสพยาบ้า ตื่นเต้นง่าย พูดมาก มือสั่น เหงื่อออก นอนไม่หลับ ปากและริมฝีปากแห้ง และเมื่อเสพไปนานๆ หรือจำนวนมาก จะทำให้เกิดภาพหลอน ประเภทที่ 2 ได้แก่ ประเภทหลอนประสาท คือโคเคน มีฤทธิ์กระตุ้นประสาท ทำให้ไร้ความรู้สึก ดูเหมือนมีกำลังมากขึ้นกระปรี้กระเปร่า ไม่รู้สึกเหนื่อย เมื่อหมดฤทธิ์ยา ร่างกายจะอ่อนล้า อ่อนเพลียทันที ประเภทที่ 3 ได้แก่ประเภทผสมผสาน คือกระทั่งร่างกายทรุดโทรม ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ มีสภาพจิตสับสน ประสาท หลอน กระวนกระวาย เศร้าซึม ประเภทที่ 4 ออกฤทธิ์กดประสาท คือ มอร์ฟีน มีอาการซูบซีด ผอมเหลือง อ่อนเพลีย ฟุ้งซ่าน อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย ไม่อยากทำงาน สมองเสื่อม
เฮ้ยเอิญไปไหนวะ เอิญมาที่นี่ทำไมวะ
เคน นี่ฉันมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
แกเป็นอะไรมากปะเนี่ย
ฉันรู้สึกมีความสุขจังเลยอ่ะ
เอิญเธอเคย ไหมอ่ะ
บ้าเคน ถามอะไรบ้าๆฉันยังไม่เคยเลยอ่ะ เธอถามฉันเรื่องนี้ทำไมเนี่ย
เรามา กันไหมอ่ะ
ฉันยังไม่เคยเลยนะ แต่จะดีเหรอ
ขอโทษนะ จะว่าจะด่าเรายังไงก็ได้อะ
ไม่ด่า ไม่มีวัน
ถ้าสมมติว่าด่าจะด่าว่าอะไรอะ
อีดอกเห็ดเติร์ดไม่ถามจริงถ้าเป็นห่วงตัวถ้ากูมีแฟนจัดไปเลยแบบแรดๆแต่งตัวแรงๆรักสนุกไม่คิดมากกลับบ้านดึกได้อีเห็ดเพาะ แต่นี่เราไม่ได้ด่านะคือสมมติอะ
เคนฉันมีอะไรอยากจะถามแกอะ
อะไร
ทำไมนายไม่ปฏิเสธแจนล่ะ นายก็รู้นี่ว่ายาบ้ามันไม่ดีต่อใครเลย
ใช่ ฉันรู้ว่ามันไม่ดี เธอก็รู้ เธอยังอยากลองเลย ใครๆก็รู้ ทุกคนก็รู้ว่ายาบ้าไม่ดี ละครยาเสพติดที่โรงเรียนก็บอกอยู่ทุกปีว่าฤทธิ์ของยาไม่ให้โทษกับเราอย่างไรบ้าง ซ้ำไปซ้ำมาเหมือนกันทุกปี เล่นกันอยู่ได้ เห็ดขี้ควายอ่ะ ไม่เบื่อบ้างไง
ไอ้เด็กโง
เฮ้ย
่
เธอได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยินสิ
ไอ้พวกไม่รู้จักคิด
เฮ้ย
คิดจะลองดีกับกูเหรอ
เฮ้ย สูสองคนไปไหนกันมา
เฮ้ยพวกแก รีบหนีออกจากที่นี่กันเถอะ
ที่นี่มีผีด้วยนะทุกคน พูดแล้วฉัน กลัว
ไอ้เด็กโง่
เฮ้ย ไอ้โจ นี่มึงแกนี่ นี่มันไอ้โจจริงๆนี่
แล้วที่อยู่ตรงนี้เหรอครับ
ไอ้โจ มึงตายแล้ว
บ่แม่น บ่แม่นกูสิตายได้จังไหน ไม่ มันไม่ใช่
โจเป็น ผีอ่ะ
นี่ไอ้โจ แกตายแล้วแกก็อยู่ส่วนผีสิวะพวกฉันยังไม่ตายเว้ย ยังเป็นคนอยู่
แต่กูเป็นหมู่สูได้
ผีกับคุณโจอ่ะพวกผมไม่ได้เป็นเพื่อนหรอกครับ
ถ้าแกยังเห็นพวกฉันเป็นเพื่อน อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยนะโจ
โจ ต้องการอะไรบอกเราได้นะ เดี๋ยวเราจะทำบุญไปให้ นายอยากได้ไอโฟนนี่ เดี๋ยวฉันจะเผาไปให้นะโจ
เคนนี่มันแกนี่ไอ้เคนไม่จริง
แว่น
ไอ้แจนเอิญ
นี่พวกเราตายกันหมดแล้วเหรอครับ
เห็นบ่กูตายแล้วแม่น ไอ้แว่น
ไม่นะ ผมยังไม่อยากตาย ผมยังไม่อยากตายได้ยินไหมคุณโจได้ยินไหมคุณแจน ผมยังไม่อยากตาย
ไม่จริงพวกเราจะตายกันได้ยังไงวะ ฉันยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องทำอีกมากมาย แจน แก เป็นเพราะแกคนเดียว
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงวะ แกเป็นคนเลือกเองนี่หว่า แล้วแกจะให้ฉันทำไง ตายหายกันหมดแล้วเนี่ย
แล้วพวกเราตายกันได้ยังไงล่ะครับ
คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายงานข่าวเด็ดประเด็นร้อน ไม่ว่าจะกี่โมงกี่ยามเราก็ยังจะคงรายงานข่าวอยู่ ถ้ามองดูนาฬิกาในขณะนี้ก็ประมาณ 3:30แล้วนะคะ แต่อีฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงจะหลับไปแล้วล่ะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ ต้องบอกว่าเป็นภาพที่สลดกันเลยทีเดียว มีคนพบศพเด็กมัธยม 5 คน เสียชีวิตที่บ้านร้างหลังโรงเรียน ซึ่งตำรวจได้สันนิษฐานสาเหตุการตายเบื้องต้นว่า การตายของเด็กกลุ่มนี้อาจเกิดจากการใช้สารเสพติดเกินขนาด ในที่เกิดเหตุเราพบสารเสพติดและอุปกรณ์การเสพ แน่นอนว่าคนที่เสียใจมากที่สุด คือพ่อแม่ของผู้ปกครองเด็กนั่นเองค่ะ
ไม่ได้เคนลูกพ่อ ฉันจะทำยังไงดี คุณตำรวจครับ หมอช่วยลูกผมด้วย ผมมีเงิน ผมรวย ผมถูกหวย เท่าไหร่ผมก็ให้หมดเลยแต่ลูกผมกลับมาดีนะครับ หมอครับ หมอครับช่วยลูกผมด้วย ฉันเกิดมาบนกองเงินกองทอง ฉันมีพร้อมทุกอย่าง ทั้งหน้าตาและฐานะ ชีวิตของพ่อทำแต่งานมีแต่เงิน เขาใช้เงินซื้อทุกอย่าง แม้กระทั่งความรัก พ่อตอบแทนฉันด้วยเงิน ฉันก็เลยให้มัน ฉันคิดว่าสักวัน ถ้าพ่อไม่เหลืออะไรเลย เราอาจจะได้อยู่ด้วยกัน ดูแลซึ่งกันและกัน อย่างน้อยการที่ฉันตาย ก็ทำให้ฉันรู้ว่า เขายังรักและเป็นห่วงฉันอยู่
นั่นมาม่านี่
ไหน ลูกของฉันอยู่ไหน ไม่นะ ไม่นะลูกเอิญของมาหนูตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะลูก ลูกอยากได้อะไร เดี๋ยวม้าจะหาให้หมดทุกอย่างเลย หนูจะไปหาลีจุนกี่จางกึนซอกที่เกาหลีนี่ เดี๋ยวม้าจะพาไปตื่นขึ้นมานะไม่นะ
ลูก เอ๋ยตื่นมาเถอะลูก พ่อขอโทษที่ผ่านมาน่ะ ลูกรู้ไหม ก่อนลูกจะเกิดมาน่ะ เอวพ่อแทบหักนะลูก ตื่นนะลูก ฮะมีประชุมด่วนเหรอ
นี่ เอามานี่ ขอโทษนะคะ ฉันไม่ประชุมอะไรนั้น
ป๊าม้า ถึงฉันจะเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง แต่พวกเขาก็ไม่เคยขัดใจฉันเลย เวลาที่ฉันอยากได้อะไร ป๊ากับม้าก็จะหามาให้ฉันทุกอย่าง มีสิ่งเดียวที่ฉันไม่เคยได้รับเลยก็คือความรัก การดูแลเอาใจใส่ เวลาที่ฉันเหงา ฉันก็มีแต่เพื่อนๆในโลกโซเชียลที่คอยพูดคุยและให้กำลังใจฉัน
ไหน ลูกชายฉันอยู่ไหน ไหนเจ้านายอยู่ไหน หายไปไหน ลูกชายฉันอยู่ไหน โถไม่น่าลูก ทำไมลูกทำตัวแบบนี้ แม่สิ่งที่ดีต่อลูกตลอดมา ลูกเป็นแบบนี้เพราะลูกมาคบเพื่อนแย่แบบนี้ใช่ไหม ลูกไม่เคยติดศูนย์เลยนะ แม่ขอโทษ แม่ขอโทษ
ใช่ ผมทำตามที่แม่สอนทุกอย่างเลย แม่ส่งผมเรียนกวดวิชาตั้งแต่เด็ก แม่เคยถามผมหรือเปล่าผมต้องการอะไรไม่ต้องการอะไร แม่เอาแต่เล่นการเมืองโธ่เสเหลืองแสดง เฮ้ย แม่ไง
จะว่าไปพวกแกก็น่าสงสารเหมือนกันแฮะ มีชีวิตบนกองเงินกองทองแต่ไม่มีความสุข ฉันขอโทษพวกแกด้วยนะ ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด
ไม่หรอก ไม่ใช่ความผิดของแกหรอกแจน เป็นเพราะฉันเองที่อวดเก่ง ไม่ยอมให้ใครมาว่า
แต่มันก็สายไปสำหรับทุกคนแล้วนะครับ ที่จริงมันก็ผิดตั้งแต่แรกหรอกครับ ผิดตั้งแต่ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างไม่เป็นทางการ เครื่องดื่มเรดี้ตุ๊ดปลุกความเป็นกะหรี่ในตัวคุณ ที่ให้เราชาว6 5ได้ดื่มกันในวันนี้ แป้งเย็นตางูเห่า ผมรู้คุณก็ใช้เพราะคุณคันไข่ชิมิล่าสายการบินเทยรักเงินเท่าฟ้ารักหมาเท่าคุณ มิสเทียมประกันภัย ดูแลอย่างไพร่ใส่ใจอย่างหมา แต่ราคาเป็นกันเอง เครื่องดื่มกระทิงดองรูปผู้ชายตัวจริงตาปาซิ่งกระไทยค่ะ ชุดเครื่องนอนตาตา หลับเต็มตื่น ทอเต็มผืน ผึ่งเต็มตัว ขลับไม่ซื้อละ หมอทับห้าก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ ก็เป็นการแสดงของนักเรียน